เจริญพรรู้แล้วเหยียบมาได้นะโยม อย่าบอกความลับนี้แก่มิจฉาชีพนะ ไม่งั้นพวกเราจะอยู่ลำบาก ทำไมเหรอ เพราะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ ความไว้เนื้อเชื่อใจ คือถ้าเขารู้และเข้าใจเรื่องนี้ เขาจะเป็นมิจฉาชีพที่เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเนี่ย ถ้าเขาเข้าใจเรื่องนี้เขาจะทำได้ยอดได้ดีขึ้น สร้างผลงานสร้างผลลัพธ์ ก็คือทำให้เราชิบหายได้มากขึ้น <laughs> เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะว่าอะไรล่ะคือความลับ อะไรคือสิ่งที่บอกไม่ได้กับคนเหล่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เราแต่ละคนควรรู้ และควรประพฤติปฏิบัติด้วย ก่อนอื่นถามคุณโยมก่อนว่า ทำไมคนบางคนถึงเป็นที่ไว้วางใจ จะพูดอะไรก็มีคนเชื่อ จะทำอะไรก็มีคนสนับสนุน ในทางกลับกันเนี่ยนะบางคนเนี่ยพูดแทบตายนะ บอกแล้วบอกเล่า ใครๆก็ไม่เชื่อ ชวนใครทำอะไรต่างๆก็ไม่มีใครสนับสนุน ซึ่งอาจจะไม่ใช่เพราะว่ามีตำแหน่งใหญ่โตนะ บางคนมีตำแหน่งใหญ่โตอาจจะจูงใจให้คนสนับสนุนนะแต่เขาอาจจะไม่ได้เชื่อ ไม่ได้ไว้วางใจ แต่เพราะหวังว่า อยากได้ผลประโยชน์บางอย่างก็อาจจะร่วมด้วยช่วยกันในบางเรื่อง ในบางเหตุการณ์ แต่คนที่มีคำพูดที่มีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ เป็นที่ไว้วางใจของคนเนี่ย เขาเกิดจากอะไร ตอบได้ไหมโยม สิ่งสำคัญเลย สิ่งนี้อาจจะต้อง จำไว้อย่างดีเนาะ นั่นคือคนที่ พูดจริงทำจริง คือ รับปากใครว่าจะทำก็ทำตามนั้นเหมือนที่พระเจ้าตรัสว่ายะถาวาทีตถา การี พูดยังไงทำอย่างนั้นคือคนที่มีความซื่อสัตย์ ลองบอกว่าไม่ก็คือไม่นะ บอกว่าจะทำก็คือทำจริงๆ คำพูดของเขาก็เป็นเสมือนคำสัญญา เป็นเสมือนหนึ่ง คำสาบาน แต่สำหรับคนที่ไม่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ต่อให้ร่างสัญญามันก็ฉีกได้ มันก็หนีได้ เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้เห็นความสำคัญของความซื่อสัตย์ ไม่ได้ให้ค่าของความซื่อสัตย์ คนที่ให้ค่าของความซื่อสัตย์ หรือพูดง่ายคือมีความซื่อสัตย์อยู่ในจิตใจ ฝึกนิสัยให้ซื่อสัตย์ ซึ่งมันต้องฝึกนะ คนที่ฝึกมาดีเนี่ย คำพูดเขามีน้ำหนัก ตัวเขาเองก็เชื่อในสิ่งที่เขาพูด แล้วก็ยืนหยัดให้มันเกิดจริงๆตามที่เขาให้คำพูด ผู้คนก็จะฟังเขาว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ส่วนคนที่ชอบโกหกพกลมเนี่ย ก็จะขาดความน่าเชื่อถือ พูดอะไรใครก็ไม่เชื่อ พุทธเจ้าจึงตรัสยกย่องความซื่อสัตย์ว่าเป็นธรรมอันเอก เป็นธรรมที่คอยค้ำคอยพยุงคุณธรรมอื่นๆให้ตั้งมั่นอยู่ได้ ซึ่งพระองค์เปรียบเสมือนเสาเอกของเรือน คือเวลาเราจะปลูกบ้านสมัยก่อนใช่ไหม ต้องตั้งเสา เสาแรกเรียกว่าเสาเอก ต้องฝังแน่นๆ แล้วก็ตรงๆด้วย จะได้ไม่โอนเอ็น ก็จะทำให้คานเอ่ยเสาอันอื่นเอ่ยรวมถึงตัวบ้านเลยเนี่ย ตรงและแน่นหนาตามไปด้วย แต่ถ้าเสาเอกของบ้านเนี่ยเอ็นเอียงไม่มั่นคง บ้านก็พังได้ง่าย หรือแม้ไม่พังก็ลักษณะบ้านก็ดูไม่ค่อยได้ ดูไม่ดีดังนั้นการที่เราฝึกตัวเองให้มีความซื่อสัตย์ก็เหมือนการตั้งเสาเอกของบ้านไว้อย่างมั่นคงและก็ตรง พระเจ้ายังตรัสอีกว่าหากบุคคลเนี่ยละธรรมอันเอกเนี่ยก็สามารถทำความชั่วได้ทุกอย่าง ซึ่งพระองค์ใช้คำว่าบุคคลที่กล่าวเท็จทั้งๆที่รู้ เขาจะไม่ทำความชั่วอะไรเลยไม่มี คือไม่มีความชั่วอย่างไหนนะ ที่คนที่กล่าวเท็จทั้งๆที่รู้จะไม่ทำ แปลไทยเป็นไทยว่า คนเราถ้าลองหน้าด้านทำหน้าด้านพูด คือพูดไม่ตรงความจริงอะทั้งที่รู้ว่ามันไม่จริง ก็ยังอุตส่าห์พูด เขาทำชั่วทุกอย่าง จึงเป็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจ ยิ่งไปกว่านั้นพระองค์ก็เน้นย้ำว่าเป็นอธิษฐานธรรม เป็นคุณธรรมที่ควรตั้งไว้ในจิตในใจของเรา มันมีอะไรบ้างล่ะ คุณธรรมที่เรียกว่าอธิษฐานธรรม ก็คือปัญญา ความรอบรู้ใช่ไหม รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรไม่ควร อะไรมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ รู้ดีรู้ชั่ว รู้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น อันนี้เรียกว่ามีปัญญา ส่วนอธิษฐานธรรมข้อที่สองคือความมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ประการที่สามก็คือมีความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประการสุดท้ายก็มีความสงบทางใจมีสติมีสมาธิ จะสังเกตได้เลยว่าคนไหนก็ตามทีที่มีความรอบรู้เนี่ย ผู้คนจะฟังเขา จะมั่นใจในสิ่งที่เขาพูดออกมา แสดงออกมา เพราะคนเนี้ยมีความรู้ เขาก็จะทำอะไรอย่างเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหม มีเหตุมีผลในการทำ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ด้วย คนก็จะมั่นใจ ส่วนคนที่มีความซื่อสัตย์ คนก็จะไว้วางใจ คนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนก็จะรู้สึกอบอุ่นใจ ส่วนคนที่มีสติมีสมาธิ คนเข้าใกล้ก็รู้สึกเย็นใจ สบายใจ รู้สึกปลอดภัย เราถึงต้องฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ซึ่งพระเจ้าตรัสว่า บุคคลจะได้รับชื่อเสียง ได้รับการยอมรับ ด้วยความซื่อสัตย์ ซึ่งความซื่อสัตย์หมายถึงใครล่ะ หมายถึงเวลาเรานัดกับใครไว้แล้วไม่เบี้ยวนัด พูดอะไรแล้วทำตามนั้น คิดดูเนาะ ถ้าเรานัดกับเพื่อนแล้วเพื่อนมันไม่ค่อยมาตามนัด หรือเผลอไม่มาก็ไม่บอกไม่โทรด้วย เราอยากจะนัดกับคนคนนั้นไหม ก็ไม่อยากทำใช่ไหม เราก็รู้สึกคนนี้เชื่อถือไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ ต่อให้มันสาบานเราก็ไม่อยากฟัง ไม่อยากเชื่อ ซึ่งคนที่มีความซื่อสัตย์นั้น นอกจากที่เขาจะรักษาคำพูดและให้เกียรติพูดตัวเองแล้วเนี่ย เขาก็จะเคารพหรือมั่นคงในการตัดสินใจของตัวเอง คือถ้าเขาตั้งใจจะทำอะไรแล้ว เขาจะกัดฟันทำอย่างเต็มที่ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง เรียกว่ารับผิดชอบในการตัดสินใจตัวเอง รวมไปถึงรับผิดชอบในงาน เรียกว่ามีความซื่อตรงต่องาน มีความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรือบุคคลที่ควร เคารพ ควรจงรักภักดี มีน้ำใจซื่อสัตย์ต่อเพื่อน ต่อคนที่อยู่ในระนาบเดียวกันกับเรา คนที่มีความซื่อสัตย์เนี่ย เขาจะมีพลังในการใช้ชีวิต แต่ในทางกลับกันถ้ามีความสัตย์ชีวิตก็มีปัญหา มีเพื่อนอาตมาคนหนึ่งเนี่ย เขา หลอกลวงเพื่อนๆไว้มากมาย จนอยู่ไม่ได้ หาคนคบด้วยไม่ได้ ระหกระเหิน หนีไปอยู่ต่างจังหวัดกลับบ้านก็ไม่ได้มาอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้เพราะเพื่อนเยอะ ก็เลยอพยพครอบครัวไปอยู่ ต่างจังหวัดที่ไม่มีใครรู้จัก เพราะอะไรเพราะก็หลอกลวงคนไปทั่ว เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนเพื่อนๆ คนนั้นเลยนะ ซึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อจะเสียหายเนาะ ให้เลิกพฤติกรรมนั้น ก็บอกตามตรงว่าเพื่อนๆเขารู้ไตมาหมดแล้ว นะว่าเป็นคนที่ไม่ซื่อ คนไม่ซื่ออยู่ที่ไหนก็มีปัญหา ในทางกลับกันคนที่มีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ซึ่งในมุมหนึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นคนที่ โง่เนาะ ก็อาจจะเป็น เหยื่อของคนที่ ใจคด ไม่ซื่อได้แต่จริงๆแล้วคนที่ซื่อเนี่ย ถ้าเข้าใจเหตุเข้าใจผลด้วยเนี่ยนับว่าเป็นคนฉลาดในการใช้ชีวิต เพราะอะไรเพราะเขาเลือกใช้วิธีการที่ไม่ไปคดโกงใครไม่ไปมุ่งร้ายใคร ตรงไปตรงมา คนซื่อสัตย์ ก็จะเป็นบุคคลที่น่ายกย่องสำหรับ ผู้รู้ทั้งหลาย คนดีๆทั้งหลายก็จะยอมรับเขา ยินดีสนับสนุนเขา มีตัวอย่างเห็นภาพชัดเนาะมี ท่านรองโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเล่าว่า สมัยตอนที่เป็น ครูเล็กครูน้อยเนี่ยนะตอนยังไม่ได้เป็นท่านรองเนี่ย ท่านผอ.มอบหมายอะไรก็ทำเต็มที่เลยรับผิดชอบเต็มที่ ให้คำพูดผอ.ว่าจะทำให้เสร็จก็ทำให้เสร็จ อาสางานสู้งานหนัก ได้เลื่อนขั้นเต็มอัตราทุกปี จนภายหลังก็สอบได้เป็น รองผู้อำนวยการโรงเรียนปัจจุบันน่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนไปเรียบร้อยแล้ว เพราะอะไรเพราะความรับผิดชอบหรือความซื่อสัตย์ในหน้าที่การงานตัวเอง เราแต่ละคนควรจะฝึกตัวเองเนาะ ให้ มีความซื่อสัตย์ ชีวิต จะได้ก้าวหน้าจะได้มีความสุขทั้งในภพนี้ และภพหน้า เหมือนคำที่บอกว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ตอนที่ คนซื่อเนี่ย ทำการต่างๆทีแรกคนอาจจะไม่เข้าใจนะ จะมองว่าเป็นคนเซอะเป็นคนโง่เป็นคนไม่ทันคน แต่พอการเวลาพิสูจน์หรือผ่านเวลาพอสมควรเนี่ยคนเริ่มยอมรับโอ้คนนี้มันซื่อจริง เป็นคนดีจริง คนก็พร้อมจะให้เกียรติให้ความเคารพให้ความไว้วางใจให้การสนับสนุน หมายถึงคนดีๆนะ แต่ทางกลับกัน คน ใจคด คนไม่ซื่อ คนไม่รับผิดชอบ คนที่ขาดความซื่อสัตย์นั่นแหละ เขาอาจจะหลอกใครบางคนได้ในบางคราว อาจจะเสแสร้งเป็นคนดี ได้ในบางหนแต่เมื่อถูกจับได้ หรือคนเขารู้เท่าทัน ความน่าเชื่อถือก็หมดไป จะทำอะไรก็ลำบาก ติดติดขัดขัด ส่วนว่าเขาจะรู้ตัวหรือเปล่านั่นก็แล้วแต่เขา แล้วเขาจะกลับตัวหรือเปล่าก็แล้วแต่เขาเหมือนกัน <laughs> ก็หวังว่าท่านที่ใช้ชีวิตแบบ ไม่ซื่อตรงจะคิดได้สักที กลับเนื้อกลับตัว ก่อนจะสายเกินไป เจริญพร